สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ อยู่กับผมรังสรรค์ออนทัวร์ Channel เช่นเคยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ อยู่ลานไม้นะครับ อ่า หลังจากที่เราลงแม็คโครเสร็จนะครับ ลงลงเสร็จวันเสาร์ นะครับ ก็ที่แรกกะว่าจะมาขึ้นไม้วันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนวันนี้เป็นวันจันทร์วันแม่แห่งชาตินะครับ ก็สวัสดีแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันแม่แห่งชาตินะ อ่า ก็สรุปก็คือได้ขึ้นวันนี้นะครับ ก็เลยเช้าผมก็มาเตรียมรถเตรียมเสาเสียบเสาเสียบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาเหล็กเสียบตรงเนี้ยช่องว่าง ถ้าไม่เสียบมันจะ หลักมันจะเอ็นมาเยอะ มันล้มเข้าในก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพอเวลา ไอ้ ไม้มันกระแทกกระแทกลงมันก็บานออกเรื่อยๆนะครับ เราลองไว้เพราะว่าเหล็กตัวเนี้ยมันมันเย็นออกแล้วนะครับ ถ้าไม่ลองมันก็จะบานออก ยิ่งโดนไม้ บีบน้ำหนักเข้าไปมันก็ยิ่งบานออกเยอะ เพราะฉะนั้นเราเสียบไว้นะครับ ผมจะมีเหล็กแบบเนี้ย ประมาณ สามสี่ อันเอาไว้เสียบรองไว้นะครับ โอเค เดี๋ยว วันนี้เราขึ้นไม้ที่ลานนะครับ อ่า จริงๆอ่ะเมื่อวานก็ขึ้นได้แหละ ไม้มันเต็มแหละ แต่ว่า มันมีเรื่องไอ้นี่นิดหน่อยนะครับ รถอีกคันนึงเขาก็อยาก ขอผมขึ้นก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะรีบไปวิ่งงานต่อ ส่วนผมผมก็จะรีบไปอบรม ก็อยากจะขึ้นก่อนเหมือนกัน นะครับ ทีเนี้ย ต่างคนต่างแบบ ปกติผมไม่เคยขอนะ ว่าผมต้องขึ้นก่อนต้องขึ้นก่อนอะไรเงี้ย คือเราตามคิวอยู่แล้วนะครับ แต่เคสเนี้ย คือผมก็รีบ เขาก็รีบ นะ แต่ตามหลักแล้วคือคือเขาน่าจะจองทีหลังผมนะ ที่น้าเขาบอก น่าจะจองทีหลังผม แต่ว่าด้วยความเกรงอกเกรงใจกัน เขา ก็เกรงใจฝั่งนู้นด้วย เกรงใจฝั่งนี้ด้วย ผลสรุปก็คือให้ขึ้นพร้อมกันนะครับ ทั้งๆที่จริงๆผมควรจะได้ขึ้นตั้งแต่เมื่อวานตอนตอนบ่ายตอนเย็นนะ กลายเป็นไม่ได้ขึ้นนะครับ ก็จะมาขึ้นวันนี้พร้อมกัน ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ดี จะได้ไม่ผิดใจทั้งสองฝ่าย ถูกไหมครับ ผิดแผนอีกแล้วครับทุกคน ว่าจะได้ขึ้นเช้านี้ก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ คนงานเขาไม่ขึ้นให้นะครับ เขาไป เข้าแปลงก่อน ก็คือคนงานเขาทำเหมานะครับ ถ้าเข้าแปลงขึ้นในแปลงเนี้ยเขาเขาเขาชอบเขารีบ แต่ถ้าไม้ในลานเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากขึ้น เพราะว่า มันได้น้อยนะครับ ก็ งานเข้าเลยผม น่าจะได้ออกมืดๆนะครับ ถ้าออกมืดก็ มันก็เสียเวลาเราอะเนาะ เรา รอทั้งวันเลยไม่ได้อะไรเลย แต่ทำไงครับ มาแล้วก็คือต้องรอแหละ เราเข้ามาลึกขนาดนี้แล้ว คือถ้าขึ้นตอนเย็นก็น่าจะขึ้นให้ตั้งแต่เย็นเมื่อวานตอนเย็น นะครับ นี่ยังมารอ วันนี้ตอนเช้าไม่ขึ้นให้ก็จะขึ้นให้ตอนเย็นอีก คือพูดยากนะครับ คนงานเขาไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ เออ อ่ะ รอต่อไปนะ ห้าโมงกว่านะครับ ก็ได้ออกเดินทางแล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึงถนนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน อ่า ทางที่เข้ามาลานอยู่นะครับ ไม้ก็ได้ไม่เต็มนะครับทุกคน จริงๆถ้าจะเอาเต็มก็ได้แหละ แต่ว่า อ่า แบ่งๆคันที่เขารออยู่ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมมองมองดูแล้วเนี่ย ไม้น่าจะ ไม่เต็มคันของแกนะครับ ผมก็เลย ไม่ได้เอามาเต็มน้ำหนักนะครับ ผมเอามาแค่ยี่สิบแปดตันเก้านะครับ ก็คือขาดอีกตันนึงแหละ จริงๆก็อยากได้ให้เต็มแหละ เพราะว่า ตันหนึ่งมันก็เงินเนาะ <laughs> นะครับ ไหนจะวิ่งไปก็น้ำหนักเบาลงอีกนะครับ จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แบ่งๆกันไปนะฮะ เพราะว่าก็เห็นใจกันเขามาเขาก็มานอนรอเหมือนกันนะ แต่อีกคันนึงเนี่ย ที่ว่าเขาอยากจะขึ้นก่อนเนี่ย ก็สรุปว่าเขาได้ขึ้นก่อนจริงๆนะครับทุกคน ก็คือเขาดูแล้วเขาก็วนกระวายเขา ลุกลี้ลุกลนจะขึ้นก่อนให้ได้เลยนะครับ ก็ ก็แล้วแต่เขานะครับ ผมก็เลยไม่อยากขัดไม่อยากอะไรนะครับ ก็ปล่อยเขาไป นะ ถ้า ขัดกันก็เป็นปัญหาเปล่าๆนะครับ ขี้เกียจ อ่า ลำลี้ลำไรด้วยนะครับ ถ้าผมได้ขึ้นคันแรกเนี่ย ป่านนี้ผมถึงประจวบแล้วมั้ง <laughs> เพราะว่าคันแรกมันขึ้นเสร็จประมาณเที่ยงนะครับ อันนี้ผมได้ออกก็ห้าโมงกว่าแล้ว ห่างกันตั้งห้าชั่วโมงนะครับ คืนนี้ก็พยายามจะไปให้ทัน อ่า หัวเช้านะครับ เพราะว่า ถ้าไปสายก็โอกาสได้ลงช้าเนี่ยก็จะ เยอะนะครับ จะสูง ถ้าไปก่อนฟ้าสางเนี่ย โอกาสได้ลงไวก็ไวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมจะ ได้ลงทันไปอบรมหรือเปล่านะครับ อย่างนี้แหละครับ รถมันเข้ามาหลายคัน พอเริ่มเป็นสังคมมาก หมู่มากแล้วมันก็ คอนโทรลลำบากนะครับ เราก็ไม่โทษใครหรอก ก็เห็นใจคน อ่า จัดคิวอยู่นะครับ จริงๆมันควรจะตามคิวแหละ แต่มันมีการขอกันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เลย เสียระบบหมดนะครับ ตอนนี้อยู่ปั๊มบางจากห้วยยางนะครับ ก็ แวะอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็ เดินเช็ครถนะครับ เคาะยงเคาะยาง ให้เรียบร้อยนะครับ เช็คความเรียบร้อยของสินค้านะครับ เราจะได้เดินทางต่อ ก็ ตรวจสอบแล้วปกตินะครับ ไม่ดูวิธีเอายางอะไรไว้ <laughs> ไม่รู้จะเอาไว้ไหนนะครับ ผมก็เลยให้เขาเอาไม้ เลื่อนออกมาท่อนหนึ่งยาวๆ แล้วก็เอาแขวนไว้ เชือกรัดไว้พร้อมกับสเตย์อีก หนึ่งรอบนะครับ ก็มีแอบล้างล้อนะครับ ไม่ได้ล้างรถนะ ล้างล้อ ล้างแต่กระทะข้างในนะครับ กับล้อหน้าล้อคานสอง ล้วงๆล้างๆหน่อย ให้มันสะอาดหูสะอาดตาหน่อยนะครับ แล้วก็เช็ดหัวรถ เช็ดฝุ่นเช็ดอะไรออกหน่อยนะครับ ก็จะเดินทางต่อแล้ว อ่ะ เดินทางกันต่อครับผม ห้าทุ่ม สิบนาทีนะครับ ก็อีกประมาณเกือบเกือบสามร้อยโลนะครับ จะถึง อ่า ปลายทาง นะครับ ก็ ยังไงอะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ <laughs> ถ้าไปแบบไม่จอดเลยก็ประมาณหกชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ห้าทุ่ม หกชั่วโมงก็ จะถึงประมาณตีห้านะครับ ถ้าไม่จอดนะ ถ้าไม่จอดนอนไม่อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไปเรื่อยๆอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าผมจะไปได้ไหวหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่า ผมขับรถแบบ คือ จะบอกยังไงดีอะทุกคน มันด้วยความเคยชินด้วยความติดเป็นนิสัยมั้ง ตีสองตีสามเนี่ยผมก็นอนแล้ว นะครับ ผมไม่ค่อย ยันหว่างหรอกนะครับ เมื่อก่อนอ่ะใช่ยันหว่างนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมัน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ <laughs> ทั้งเรื่องสุขภาพ อ่า คือเราก็ไม่ค่อยเต็มร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องรถด้วยนะครับ ทั้งคนทั้งรถนะครับ ก็ไม่ค่อยเต็มร้อย <laughs> ก็เลยอาจจะยันหว่างไม่ได้เหมือนคนอื่นนะครับ ก็เต็มที่ก็ตีสองตีสามเนี่ยผมว่าผมก็ พักแล้วแหละ เพราะว่า คือถ้าเรา ขับยันเช้าเลยเนี่ย มันจะมีผลต่อวันถัดไปนะครับ <laughs> ก็มันจะกลายเป็นว่าตอนกลางวันเนี่ยมันจะต้องแบบนอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือเข้าใจอยู่เราดันไปเราก็ได้มีเวลานอนแหละกว่าจะได้ลงของ แต่ว่า นอนกลางวันอ่ะ มันไม่เหมือนนอนกลางคืนนะทุกคนนะ มันรู้สึกแบบผมไม่รู้นะ ความ ความคิดผมส่วนตัวผมอะผมว่ามันทดแทนกันไม่ได้นะครับ ต่อให้ผมนอนกลางวันแบบรอขึ้นงานมาสองสามคืน นะครับ แล้วก็มาดันทั้งคืนอ่ะ ผมไม่ได้นะ คือผมว่าผมวันต่อวันนะครับ <laughs> เอามาทดแทนกันไม่ได้นะครับ โอ้ย เข้าเกียร์แต่ละทีก็เข้าลำบากลำบาก เกียร์สี่แล้วก็ข้ามหกเลยนะครับ ก็ ล่าสุดก็มี อ่าช่างตูนนะครับติดต่อมา บอกว่าที่บ้านเขามีเกียร์อยู่หลายลูกนะครับก็แกเป็นอู่ด้วยนะครับ อ่าส่วนมากแกจะที่เคยคุยกันนะ ก็คุยกันมาเคยคุยกันมานานแล้วนะครับ อ่า แกเป็นส่วนมากแกจะทำเป็นรถโมบายนะครับวิ่งซ่อมนะครับแล้วก็ มีอะไรมีอะไรอยู่ที่บ้านนะแกโทรมาบอกมีเกียร์อยู่ อ่าเกียร์ล็อกกับเกียร์โรโบคอปนะครับ ก็ ก็พี่เขาบอกว่า อันนี้เอาตามที่พี่เขาบอกนะพี่เขาบอกว่าถ้าต้องการถ้าใช้นะครับเกียร์พี่เขานะมันเป็นหกรอบแปด ก็ลองดูว่าเฟืองท้ายเรา อ่าเบอร์อะไรมันจะ match กับ เฟืองท้ายเราไหมนะครับ ถ้ามันโอเคถ้าต้องการถ้าอยากได้ อ่าถ้าจะเอามาใส่ ก็ ไปเอาได้เลยนะครับพี่เขาบอกนะ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายก็ค่อยว่ากันนะครับ ก็สำหรับผมนะครับผมก็คิดว่า อ่า ก่อนจะไปเอาก็ต้องคุยค่าใช้จ่ายกันก่อนนะครับแล้วก็ถ้าพี่เขาจะให้ผ่อนหรือจะยังไงก็ว่ากันอีกทีนะครับ ถ้าถ้าเปลี่ยนเนี่ยผมอยากเปลี่ยนยกลูกเลยนะครับถ้าซ่อมผมกลัวไม่จบ พอไม่จบแล้วเราจะบานปลายนะทุกคนเราไม่ได้มีเงินที่จะคอยซ่อมอะไรบ่อยๆขนาดนั้นนะครับผมไม่อยากให้รถจอดบ่อยนะครับ คือถ้าทำทั้งทีก็ทำทีเดียวไปเลยอ่าเราก็จะได้แบบถ้ามันเสร็จมันจบแล้วมันจะได้ทำงานได้เต็มที่นะครับวิ่งหาเงินได้เต็มที่เนาะ
นะครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดกับพี่เขาอีกทีแล้วกันนะครับเบื้องต้นพี่เขาก็โทรมาหานะครับมาแจ้งตามนี้นะครับ จอดเคาะยางหน่อยนะครับ วิ่งยาวมาตั้งแต่ทับสแกนะครับตอนนี้มาถึง เอ่อลอดใต้สะพานตรงวังมะนาวมาแล้วนะครับ เที่ยวนี้ผมจะไป เส้นบ้านโป่งนะครับเพราะว่าน่าจะทันอยู่นะทุกคนตอนนี้ตีสามแล้วนะครับ ก็วิ่งไปก็น่าจะถึงประมาณตีห้าแหละตามที่วางแผนนะครับอาวุธ คู่กาย ก็ปกติจะใช้ค้อนนะครับแต่ว่าอันนี้มันหยิบง่ายกว่า ค้อนอยู่หน้ารถนะครับ อันนี้เป็นตัวเร่งสเตย์ หรือตัวอ่าตัวแยกสเตย์นะครับ ช่วย ในการแบบ ให้เรา ออกแรงน้อยอะทุกคนเนี่ย เป็นตัวโยกสเตย์ ก็ เหตุการณ์ปกตินะครับ ไม้ก็ไม่ไม่ไหล ก็จะเช็คสเตย์ด้วย หย่อนนิดนึงก็ ตึงนะครับ <laughs> หย่อนนิดนึงเราก็ตึง ใช้เงี้ย เสียบเข้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้แรงงัดขึ้นเลย จริงๆมันก็ตึงเลย แน่นเปี้ยเลย ใช้ตัวนี้มันคือมันเบาแรงเรานะครับ แล้วก็ ผมเคยใช้ไม้งัดนะ เกือบเกือบ เกือบดีดคางตัวเองนะครับ ก็เลย <laughs> เออได้ตัวนี้มาก็ดีหน่อย ซื้อต่อไอ้น้องคนที่ มันตักไม้ลงที่อ่ากำแพงแสนอ่ะมันทำขาย ก็ซื้อมา ก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับ น้องมันทำขายอันละสองร้อยนะครับ เช็ครถเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อเลย เพราะว่าวิ่งมาเนี่ยเห็นรถไม้มากันเยอะเลยแต่ไม่รู้ว่าจะไปที่เดียวกันหรือเปล่านะ เนี่ยข้างหน้ามีจอดนอนอยู่คันหนึ่ง แล้วก็มีคันหนึ่งแข่งกับผมมานะครับ ไม่ยอมผมเลย ผมแซง ผมแซงขึ้นมาปุ๊บแป๊บเดียวแกแซงคืน แล้วผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะแซงแกหรอกคือรถมันจังหวะมันลอยจังหวะมันไหลอะนะ ก็แซงแกมาอีกรอบหนึ่งแกก็ไล่บี้ผมแซงผมคืนอีก เป็นรถพ่วงนะครับ ก็ผมก็เลยเนี่ย สาเหตุที่ผมจอดก็คือให้แกไปก่อน นะครับขี้เกียจเล่น อีกอย่างคือรถเรามันเล่นกับเขาไม่ได้หรอกเพราะว่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ อ่าเกียร์ห้ามันไม่มีนะครับมันก็ตามเขาไม่ทันอยู่แล้วแหละแต่ถ้าขึ้นหกไปแล้วลอยๆยาวๆเนี่ยได้อยู่เล่นได้นะครับแต่ว่าไม่เล่นนะครับไม่เอา <laughs> ไปครับผมเดินทางต่อครับ ตีสามแล้วนะครับ ทีแรกผมก็ว่าจะจะนอน แต่ทีนี้ว่าขับมาก็อย่างว่าแหละรถ อ่ารถมันเยอะนะครับ ก็ขับมาก็เห็นรถหลายคันเหลือเกิน ถ้านอนนี่ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้คิวไหนนะครับ ก็เลยไปเรื่อยๆบวกกับได้เล่นกับรถอ่ารถพ่วง คันเมื่อกี้ด้วยก็เลย มาได้ไกล <laughs> นะครับ ก็พยายามไปให้ถึง อ่าก่อนฟ้าสางนะครับ นี่คันหนึ่งไม่รู้ไม่รู้ลงที่เดียวกันหรือเปล่านะ แต่ก็ไปก่อนแหละมาทางนี้ก็น่าจะไปที่เดียวกันละมั้ง <laughs> คือคือมาทางเนี้ยก็จะมี อ่าหนองเป็ดนะครับก็คืออ่าแอดวานซ์ กับเมโทรนะครับมีสองสองโรงนี่แหละที่ใช้เส้นทางใกล้เคียงกันนะครับ ตีสี่สี่สิบนะครับ ก็ ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง เพราะว่า สารภาพก่อนว่าผม เผลอหลับนะครับ เผลอหลับไปตอน น่าจะ ผมดูนาฬิกาครั้งล่าสุดอะตีสามครึ่ง นะครับ ก็หลังจากที่ผม อ่า ขับมายังไม่ไกลนะทุกคน จากไอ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 ตรงที่ผมจอดเช็ครถเช็คอะไร จอดดูรถอะนะ ก็ขับมาประมาณครึ่งชั่วโมงเอง อาการง่วง ขึ้นมาแบบฉับพลันเลยนะครับ ผมก็เฮ้ย ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจอดล้างหน้าหน่อยนะครับ ผมก็พอดีหาที่จอดก็ไปได้ที่จอดตรงหน้าร้านกระเบื้องร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งมันแบบเหมือนกับว่ามันมันใกล้กับมันมันมัน มันมีเวิ้งยูเทิร์นนะทุกคน เออ ผมก็เลยจอดจอดตรงเวิ้ง ก็ ว่าจะลงไปล้างหน้านะครับ แต่ว่านั่งเขี่ยโทรศัพท์ดูระยะทางว่ามันเหลืออีกไกลไหมนะ แล้วก็จอดับไปเลย นะ ที่ที่จำได้ภาพสุดท้ายก่อนหลับก็คือ ดูนาฬิกาตีสามครึ่งนะครับ ก็ มาสะดุ้งตื่นอีกทีตอน อ่า ตีสี่ ตีสี่ครึ่งนะครับ ก็คือเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> นะ เพราะว่า อ่ารปภ.ที่เขาแบบมันไอตรงที่ผมจอดอ่ะมันเป็นร้านกระเบื้องนะครับ แล้วมีรปภ.เฝ้าอยู่ เหมือนกับว่า ผมไม่รู้นะว่าเขาจะเปิดร้านหรือหรือยังไงนะครับ ตีสี่ครึ่งเขาเอาไฟฉายมาเคาะ น่าจะเป็นไฟฉายมาเคาะกระจกผม ดัง ก็ดังแรงอ่ะ เคาะแรงอ่ะ นะ ผมก็สะดุ้งตื่น อ่ะ พอสะดุ้งตื่นผมก็มองหาซ้ายขวา ก็ เหมือนกับเขาเดินเข้าไปในบริเวณอ่า รั้วกั้นของของร้านเขาอะนะครับ มันก็เป็นรั้วแบบเป็นแผงเหล็กธรรมดา แล้วเขาก็ตวัดไฟฉายแบบเหมือนไล่เราอะทุกคน ส่งสัญญาณไล่เราอะ บอกให้เราไปอะนะครับ ก็ เฮ้ย ตอนแรกผมก็งงนะ อะไรวะ เราก็ไม่ได้จอดขวางหน้าร้านเขานี่หว่า แล้วจริงๆมันเป็นเหมือนเวิ้งยูเทิร์นอะตรงนั้นอะ ไม่ได้ขวางทางเข้าออกไม่ได้อะไรเนี่ย เออ แต่ก็ขอบคุณเขานะที่เขาปลุกนะครับ ไม่งั้นผมคง นอนยันสว่างแน่เลย แต่งงนิดนึง ไม่เข้าใจ งงนิดนึงว่า เออ เราก็ไม่ได้ขวางหน้าร้านเขาไม่ได้ แต่มันเป็น เป็น แนวหน้าร้านเขานั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ขวางทางเข้าออกอะไรประมาณเนี้ยทุกคน นึกออกไหม แล้วเขาเคาะเคาะแรงนะครับ เคาะแรงมากจนแบบสะดุ้งเลยอะเคาะครั้งแรกก็สะดุ้งเลยป๊อกเลยอะ เออ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับตกใจปนงงนิดนึง ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ไม่รู้ว่าเจตนาจะไล่หรือจะ อ่าปลุกหรือจะยังไงนะ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ เออผมก็เดินทางต่อ <laughs> ไปครับหลุดแผนนิดนึงนะครับคือถ้าถ้าถ้าไม่ ถ้าไม่เผลอหลับอะป่านนี้ถึงแล้วนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วตอน ตอนที่ก่อนจอจะดับอะผมเปิด Google Map ดูว่ามันเหลือกี่กิโลตอนนั้นมันเหลือสี่สิบแปดกิโลนะแล้วผมหลับไปประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ถ้าผมไม่หลับก็ถึงถึงแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยัง ถือว่าไม่ไม่หลุดเวลาเยอะ <laughs> แค่ชั่วโมงเดียวนะครับก็จากที่เราจะถึงประมาณก่อนตีห้า เราก็จะถึงประมาณตีห้ากว่าๆเกือบหกโมง ไปครับยังยังยังทำเวลาได้อยู่นะครับ สปีดเลย มาถึงแล้วนะครับ ตีห้า ตีห้าสามสิบห้านาที ถึงเป็นที่เรียบร้อย แจ้งคิวเรียบร้อยนะครับ ได้คิวที่สิบเจ็ดของวันนี้นะ ถ้านับอ่าเขาจะเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ ได้คิวที่สิบเจ็ด ก็ แต่ลงไปแล้วสี่คันนะครับ ก็จะเหลือสิบสาม คันที่มาก่อนผมก็ยังไม่ได้ลง ที่ขอขึ้นก่อนนะนะ ยังไม่ได้ลงเหมือนกัน ก็ ของเราถ้าไม่ได้ลง กลางวันก็ได้ลงตอนเย็นแหละดูทรง คันนี้น่าจะแซงผมมาตอนผมหลับ เพราะว่าผมแซงแกมา โอ้แซงแกมาตั้งแบบตั้งไกลอะ แล้วก็คันนี้ คันนี้คันนี้แซงเรามาตอนวิ่งอยู่ นู่นอันนั้นคันที่ว่าขึ้นมาก่อนผม ทำไมแกแสะมาน้อยจัง แกได้น้ำหนักไหมเนี่ย ของแกคิวห้านะคิวห้าของวันนี้ อ่ามันเรียกลงไปไปถึงคิวสี่แล้วรอบต่อไปก็เป็นรถแกแหละ ส่วนเราก็ อีกยาวไกลนะครับ น่าจะทันอยู่มั้ง เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ เผื่อคันข้างๆเขายังไม่ตื่น <laughs> ถึงที่ลงโดยสวัสดิภาพนะครับผม ก็ดับเครื่องพักผ่อน รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะ มีไม่กี่คันเองมา รอบนี้รถน้อยกว่ารอบที่แล้วอีก รอบที่แล้วรถเต็มเลย เก้าโมงครึ่งนะครับ ก็ เขาโทรเรียกให้เอารถเข้าช่างแล้วนะครับ ก็ รอดตัวไปนะครับ พรุ่งนี้ผมก็ไปอบรมทันนะครับ สบายๆ วันนี้เราก็ลงของเสร็จ ตอนนี้เพิ่งจะได้เข้ามานะครับ กว่าจะได้ลงก็น่าจะ กว่าจะลงเสร็จก็น่าจะอีก สักสักพักใหญ่ๆแหละนะครับ ก็ ไปอบรมทันก็จะได้ไม่ต้องแบบ คือเราจะได้ไม่ต้องไป มันเหมือนเป็นใบเซอร์เนาะนะครับ หรือไม่เราก็ต้องจ้างคนไปแทนนะครับทุกคน ถ้าจ้างเขาไปแทนก็ ปีที่แล้วนะจ้างสามร้อยแล้วก็ต้องซื้อเสื้อให้เขาใส่อีก ซื้อเสื้ออีก สองร้อยนะก็เท่ากับห้าร้อยนะ ดีกว่าเสียเงินห้าร้อยนะครับ ก็ เราไปเองดีกว่า <laughs> เข้ามารอข้างในนะครับ ก็ บังเอิญบังเอิญนะครับ มาเจอ เมื่อตอน อ่าตอนวิ่งรถมาเราพูดถึงว่ามี ช่างตูนใช่ไหมที่จะที่จะที่บอกให้ผมไปเอาเกียร์นะ ก็บังเอิญนะครับ มาลงมาลงไม้เนี่ยก็มาเจอกับรถช่างตูนนะครับ อ่า ที่แกจ้างลูกน้องขับอยู่นะครับ ก็ ตอนแรกผมก็จำไม่ได้ ไม่ไม่ใช่จำไม่ได้หรอกรถมันจอดบังอยู่ ผมก็ไม่เห็นตอนแรกนะ เห็นคนขับตัวเล็กๆเดินมา เออเขาถามเขาถามผมว่ารู้จักช่างตูนไหม ผมก็บอกว่ารู้จักเพิ่งคุยกันเมื่อวันสองวันก่อนนี่เองนะครับ ก็ เออพอดีเขาก็เขาก็ดูผมใน TikTok เหมือนกันนะครับ พี่คนขับอะนะ ผมก็คุยยังคุยกับช่างตูนอยู่เลยว่าผมเจอหลายรอบแล้วรถคันนี้บีบแตรใส่ผมหลายรอบแล้ว นะครับ ตอนแรกผมมองไม่เห็นไงลูกพ่วงมันบังอยู่นะครับลูกรถเขาจอดอยู่ในช่องซองข้างในลูกพ่วงบังอยู่ แต่ว่า ผมมาเมื่อเช้าเนี่ยก็เห็นแวบๆแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่ไง เพราะว่าเรามาเราก็เหนื่อยเราก็ง่วงใช่ไหมมาแล้วก็หา จังหวะนอนอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็ พี่เขาก็ดูเราอยู่นะครับคันนี้เพิ่งซื้อรถมาได้เจ็ดเดือนนะครับ อ่าผ่อนเดือนละสองหมื่นสามผมว่ากำลังสวยนะผ่อนค่างวดประมาณเนี้ยกำลังสวยนะครับอย่าข้ามสามหมื่นนะครับถ้าข้ามสามหมื่นเหนื่อยบอกเลย นะครับถ้าสองหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยกำลังสวยสองหมื่นกลางๆเงี้ย นะครับเราได้รถ อ่าได้รถสวยนะพร้อมใช้นะครับรถแกถือว่าโอเคเลย ราคาก็ ถ้ามันเป็นรถแท้กระบะพรีเมียมอย่างเงี้ย แกบอกว่ารวมรวมทั้งเงินดาวทั้ง ทั้งยอดจัดก็เก้าแสนห้าคันเนี้ยนะครับ เครื่องตัวเดียวกับเราเลย เครื่องอ่า เจ โอ แปด ซี ตัวเดียวกัน เดี๋ยวหาช่องเข้านะครับ จะเข้าตรงไหน จะเข้าพี่เขาน่าจะรอถอยเข้าตรงนู้นมั้ง เพราะว่าตรงคันของช่างตูนมันเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับรถพี่ช่างตูนนะครับ ลูกน้องแกขับเนี่ย ล็อกเสดิร์ดนะครับ ล็อกเทวดา ตัวจี๊ดตัวแรงนะครับ แกลงไม้เสร็จแล้ว ส่วนเครื่องก็ได้ ชะงักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เครื่องไม่เดินนะตอนนี้ ผมเข้ามาทีไรเจอจังหวะเครื่องไม่เดินตลอดเลย <laughs> ก่อนหน้าผมเนี่ยแป๊บเดียวนะ เข้ามาแป๊บเดียวได้ลง แป๊บเดียวได้ลงนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้เป็นไร เงียบกริบละ ไปครับ ตอนนี้ลงไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับเลยนะครับ บ่ายโมงนะครับ เสร็จบ่ายโมงพอดี ก็ มุ่งหน้ากลับสระบุรี อันนั้นรถอ่าตาออสมาแล้วน่ะ ล็อกกี้คันหมวกสีฟ้าๆน่ะ แก ที่ไปขึ้นที่เดียวกันกับผมนะครับ ที่ว่า อ่า แกเคย แกเคยเอาคันนี้แหละ แกเคยผ่อนคันนี้นะครับ ก็ได้คุยกันแล้วก็ โอ้ยบางคนเขาก็ แย่เหมือนกันกับเราอะทุกคนนะครับ วิ่งรถทุกวันนี้มันแทบจะไม่เหลือ ขนาดของแกรถพ่วงแล้วแกผ่อนไม่แพงเลยนะ หัวหางแกผ่อน หมื่นต้นๆเองนะครับ ก็ แกก็ยังหนักอะ เพราะว่ามัน รายรับมันมันสวนทางกับรายจ่ายทุกคน ซ่อมเนี่ยมีแต่หลักแบบหลักเฉียดหมื่นเนาะ รายรับเนี่ยหลักพันนะครับ หลักพันต้นๆนะครับ ก็ หนักนะครับ เมื่อกี้แกก็ถามผมว่าลงเสร็จได้เงินเลยไหม ก็เข้าใจเลยนะครับ เหมือนผมเมื่อก่อนเลย ผมก็แย่เหมือนกัน แต่ทุกวันนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือมีเครดิตน้ำมันนะครับ ก็ ก็เลยทุเลาลงไปนะครับ แต่อย่างของแกเนี่ยควัก โอ้ยตาย มีใส่หัวให้เราด้วยนะ <laughs> ปาดหน้าเราใส่หัวให้เราด้วยนะ <laughs> โอ้โห ผมรู้สึกผิดเลยอ่ะ <laughs> เจ้าถิ่นต่อเรื่องเมื่อกี้อีกนิดนึงเนาะ ก็ อ่า แก แกกลัวได้เงินช้านะครับ คือผมก็บอกไปแล้วแหละว่า บางทีก็ช้า <laughs> บางทีก็เร็วนะครับ แล้วแต่นายหัวเขาจะโอนให้นะครับ บางที แต่อย่างช้าก็ไม่เกินหนึ่งวันนะครับ ก็ผมก็เข้าใจแหละ คนความรู้สึกคนที่แบบ มันหมดอะทุกคน เมื่อก่อนผมก็เป็นนะครับ ไปลงของเสร็จเนี่ย คือเมื่อก่อนขึ้นงานกลับเสร็จปุ๊บ นั่งเครียดแล้วจะเอาเงินไหนเติมน้ำมันวิ่งงานกลับมานะครับ อ่า พอได้เงินเติมน้ำมันกลับมา บางทีน้ำมันกลับไม่ถึงบ้านนะครับ น้ำมันถึงแค่ที่ลงของ ก็ไม่มีเงินเติมน้ำมันกลับบ้าน ก็นั่งเครียดอีก นะครับ บางทีค่าบรรทุกก็ไม่ใช่ว่าได้เลยนะ ก็ ผ่านมาหมดแล้วครับ จุดนั้นนะครับ ผ่านมาทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้คล่องตัวนะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละ รถผมก็พังบ่อย นะครับ พังแล้วพังช่วงหลังๆเนี่ยจุดใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าจุดเล็กเนี่ยเราไล่มาหมดแล้วนะครับทำมาหมดแล้ว ที่เหลือก็คือเหลือแต่จุดใหญ่ๆนะครับ ก็ หวังว่ารอบนี้นะครับ ถ้ามีตังเปลี่ยนประเก็นฝาสูบ อ่า เปลี่ยนเกียร์นะครับ เบ็ดเสร็จก็ น่าจะจบแล้วแหละทุกคน แล้วก็เปลี่ยนคานหน้าอีกอย่างหนึ่งคือจบแล้วแหละ แล้วก็ทำแอร์ คือรถน่าจะสมบูรณ์แบบสุดๆแล้ว ไปครับผมเดินทางกลับ สระบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจ๊บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย เจ๊ยิ้มแห้งๆ <laughs>